อีกคำถามที่พบบ่อยนะคะว่าระหว่าง belt กับ ISOFIX เนี่ยอันไหนดีกว่ากัน หรือว่าอันไหนปลอดภัยกว่ากัน ที่สำคัญคือหนึ่งรถเราต้องมีระบบ ISOFIX ก่อน แต่ถ้าเราไม่มียังไงก็ต้องติดตั้งด้วย belt เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดตั้งจริงๆแล้ว ISOFIX เนี่ยจากสถิติ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ ISOFIX ติดตั้งถูกต้อง อันนี้เป็น keyword สำคัญทำให้ พูดไปได้เลยว่า ISOFIX ปลอดภัยกว่า เพราะการติดตั้งถูกต้องกว่าง่ายกว่านะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้า เราติดตั้ง belt อย่างถูกต้องเช็คตลอดว่ามันแน่น performance จริงๆแล้วไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่ว่า ISOFIX เนี่ยก็จะมี ข้อพิสูจน์ว่า เมื่อมีการชนหรือแรงกระแทกหรือการเบรกเนี่ย โอกาสที่ตัวคาร์ซีทจะเคลื่อนตัวมันจะน้อยเพราะว่ามัน fix ติดไปกับตัวถังรถยนต์เลยในขณะที่ belt เนี่ยอาจจะมีการเคลื่อนได้บ้างนะคะ อย่างไรก็ตาม keyword ที่สำคัญก็คือว่าติดตั้งถูกต้องนะคะ ตามคู่มือที่ให้มาติดตั้งแน่น โอกาสที่ ปลอดภัยกว่าแน่นอนค่ะ